ตามติดชีวิตตำนานครับ
ปราสาทสายฟ้ามาเพื่อทุนแชมป์
อันนี้ผมถามเป็นแฟนพวกคุณเลยนะถามแทนเลย
ได้ครับพี่
เขารอดูคุณสองคนลงสนามพร้อมกันกลับมาอยู่
ใช่เหรอพี่
เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับพัชชาก่อนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันทำงานของพี่เนนะคะ ซึ่งมาถ่ายรูปโปรลีกนะ ถามว่าได้ลงไหมก็ไม่ จะถ่ายรูปไปก่อน ลงไม่ลงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่บริษัทไกรน่าอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่เนจะขึ้นไปถ่ายรูป ก็เลยมาถ่าย vlog นะคะ การทำงาน1วันของ FirstOne นะคะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้เพิ่งมาถึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนกันค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดคลิปยังเนี่ย
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ แต่ว่าพี่เนทก็ลืมเสื้อใหม่ไว้ที่แคมป์นะคะ ให้น้องปองเอามาให้ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายงาน
แค่นี้
นะ
แค่นี้เหรอ
สวัสดีครับผม FirstOne ครับวันนี้ก็มาทำ vlog ครั้งแรกของผมเลยผมตื่นเต้นมากผม ไม่ได้ทำคลิปลงในช่อง FirstOne มาแล้วก็หวังว่าจะถึง100,000 sub เร็วๆนี้ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยสนับสนุนกันนะครับผมจะตั้งใจทำให้ดีต่อไป วันนี้เราก็จะมาดู FirstOne กันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในวันนี้นะอันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวส่วนตัวของ FirstOne นะครับคนเดียวเลย คือ ห้องนี้เป็นห้องของเขานะครับการดูแลเสี่ยเนส กลุ่มลับ 18 บวกนะครับก็กด support กันได้นะใน Facebook ทำไมวันนี้ถึงพี่ถึงมาสายครับ <laughs> วันนี้มาทำอะไรครับพี่เนท
มาถ่ายรูปเฉยครับ
มาถ่ายรูป
จะไป ถ่ายเสร็จแล้วน้อง
ถ่ายกันครบแล้วครับก็ รออยู่คนเดียว วันนี้
วันนี้พวกคุณทำอะไรกัน
พี่เสกมา พบกับ FirstOne
ครับ
ผมว่าพี่เสกไม่น่าจะไม่ได้เจอกับ FirstOne นานมากแล้ว
จำหน้าไม่ได้แล้วคนมันคือใครครับ
จำหน้าไม่ได้
ตามไม่ได้
จำ
Isilindilz แน่ไง
เอ้ยเฟี้ยวเกินพี่
ขนาดไม่ได้แข่งพร้อมกันนะเนี่ย
ไม่ไร
ไม่ต้องเสียโอ้
<laughs> เฟี้ยวเกิน
โห
แต่ที่บอกควรก่อนนะ
พี่
เฮียเลย
แต่ที่ถ่าย
อยากเกิน
<laughs> โอเค
ผมไม่รู้จักคนมันผมรู้จักอะไรว่าไฟเออร์สโตนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะ
เฟิร์สวันเป็นไอเนี่ยพี่ ไฟเออร์สโตนที่เป็นแบบอะไร
พี่ก็เห็นแล้วพี่ก็ใส่คนเขาชื่ออะไรนะ
เงินรางวัลแข่งอยู่อันดับหนึ่ง
เขาชื่อ Isilindilz อะไรไม่รู้อะ
อ๋ออันนั้นแหละผม
พี่ไม่รู้จัก Isilindilz ด้วย
เสียหมดอย่างนี้แข่งมาหลายซีซั่นแล้วพี่สำหรับเรื่องล่าสุดดีกว่าผมติดตามพี่มาข่าวสารป่าระหว่างไฟเออร์สโตนกับเกสเซอร์ครับพี่
ไฟเออร์โซน
พี่มีอะไรจะแถลงไหม
FirstOne คือใครวะผมไม่รู้จักไง
ไฟเออร์สโตนไงพี่ไฟเออร์สโตนกับเกสเซิร์ชไงที่แบบมีเรื่องถกเถียงกัน
ไฟเออร์โตนที่ดีมากเลยอ่ะส่วนใหญ่แล้วคนใช้ติดรถไปด้วย
Nope.
ไอ้เหี้ยนั่นมันยานนี่หว่าไฟเออร์โตน ถ้าไม่มี FirstOne กูให้เก็ตเติร์ดอ่ะกูบอกเลย
ไม่อยาก ไม่หมายถึงว่าเกตบอกว่าแบบไม่อยากให้ถกเถียงกันเรื่องนี้เพราะว่าเกมมันเล่นเป็นทีมด้วยแล้วก็ทุกคนก็ มันก็เก่งแบบมีความสามารถกันหมดแต่แค่
ทำไมเก็ตไม่พูดว่าคนสอนเก็ตคือไฟเออร์สโตนวะตอนพูดกับหน้าเก็ตไม่พูดดีหมดอ่ะพอรับหลังมันบอกว่าพี่เนสงั้นงั้นน่ะเนสงั้นงั้นน่ะเนสงั้นงั้นน่ะ ผมไม่เก่งกว่าเยอะผมไม่โดนหนึ่งในไทยผมไม่กลัวใครงั้นก็ต้องพูดจริง
เนี่ยเดี๋ยว
ชิบหายหางานให้เกททำไมเนี่ย
จริงไม่เชื่อมาถามมันดิ
คือเรามาถกเถียงกันนะคะ แต่เจ้าของ vlog อยู่นู่นค่ะ
ห่วงอ้อย ไม่อยากให้คนอื่นเล่น แต่ก็โอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอดูเกสเซอร์เขาว่าหลังจากที่เขาพูดมาว่าตัวนี้เขาโหดมากเขาจะ เป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า
พี่เนยเพิ่งใส่เสื้อตัวนี้ครั้งแรกเลยป่ะคะ
ใช่
ใช่ เอ้ยเสื้อซักยังคะ
จากแล้วดิ
ใครซักคะ
ไม่รู้
เขาสิ ใครจะซักอ่ะ
พี่เนสซัก
นะ
พี่เนสซักเอง
จากเองดิเออ
เดี๋ยวพ่อบ้าน
เฮ้ยนี่ห้องทำงานเก่าเหรอพี่
ใช่เหรอ
นี่ไงห้อง BKT เก่า
เฟี้ยวจัด
เป็นห้องเก็บของไปแล้วอ่ะ
คุณกล้าเปิดประตูเขาให้เขาดูป่ะเฮียเดี๋ยวทีมงานด่า
ปิดตายแล้วตรงนี้
พี่เนสชอบท่าไหนครับ
อะไร
ชอบท่าไหนครับ
ไม่ยาก
ท่ายากเหรอ
คุณชอบท่าไหนเนี่ยผมขอดูท่าคุณหน่อยวันนี้คุณต้องมีท่านะ
หายากหายาก
ตามติดชีวิตตำนานครับ
ปราสาทสายฟ้ามาเพื่อชนชั้น
ถ่ายใครก็ไม่รู้ คนนี้ถ่ายนะครับ แต่ดูคนนี้ดิ ถ่ายเยอะกว่าอีกเดี๋ยว <laughs> ก็อยากชอบเลย
นี่เป็นทีมงานที่ดูแล FirstOne นะฮะ ปากจูรักนะให้ทำปากจู <laughs> รักนะให้ทำปากจู
แกเอากลับไหม เดียวเลยนะ
ผมจะไปไหน
เราพี่ไง
ผมจะไปไหน ถ้าคุณจากผมจะแชร์ทุกเรื่องให้คุณนะ อันนี้ผมถามเป็นแฟนพวกคุณเลยนะถามแทนเลย
ได้ครับพี่
เขารอดูคุณสองคนลงสนามพร้อมกันกลับมาอยู่เนี่ย
ใช่เหรอพี่
เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย
คุณอย่าไปกลัวเก็บแผนกับทีมอื่นนี่คุณต้องบอกไปเลยคุณจะลง
คือผม มันเป็นความลับจริงๆพี่เดี๋ยว
ความรักความไม่ดี
ความลับความลับ ความลับความลับ
เราแลกกันไหมเนสเอาความลับเนสพูดไปกับที่พูดความลับ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้บอลมาเกมหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
เอาว่าลงมา
มีคนก็คาใจว่าสรุปมูเนสหรือคุณใครเป็นโค้ช
ฮะ ไม่
สรุปคุณเป็นผู้ฝึกสอนหรือคุณเป็นโค้ช
อำนาจอยู่ผมเลยอำนาจอยู่ผมเลย
เอ้ยเฟี้ยวเกิน
พี่นกครับอำนาจอยู่กับใครครับระหว่างนี้พี่
อะไร
ตอนแรกผลงานไม่ดีบอกอ๋อไอปอนทำครับ
อ๋อ
ปอนคนดูผม
เอาป่ะเพราะผลงานดีบอกอ๋อผม
ให้มัน
ผลงานดีบอกอ๋อผมนะ
อ้าว เอาจริงพูดใหม่ทีหนึ่งจริงปอนเรียนรู้เร็วไหมครับ
เรียนรู้เรื่อง
เก่งนะ
คือตอนนี้ให้มันแบบช่วยดาม
เรียนรู้เรื่องดาร์ฟ
ที่
ROV
หลังจากถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะก็มาเรามากินอะไรกันคะ
ข้าวครับมากิน
ที่โมโม่อะไร
โมโม่ครับไหมโมโม่ครับไหม
ผมมาล่าสุดไม่ได้กิน
ทำไมคะ
21 คิวผมจำได้
เมื่อวันนั้นที่เราไปที่ไอคอน 71 คิว เลยไม่รอ
แก้มือวันนี้
โอเคได้
ปกติพี่เนชอบกินร้านอะไรอ่ะสมมติถ้าเป็นชาบู มีร้านในใจไหมในดวงใจ แฟนคลับจะได้รู้ กินธรรมดาสุกี้ตีน้อย สุกี้ตีน้อยเนี่ย
เสี่ยเนทเขามาทำเรื่องบ้านครับ พระชาเข้าน้ำทำเรื่องบ้านรอ เราต้องไปบอกที่อยู่บ้านใหม่ก่อนพี่เนทจำไม่ได้นะก็คือผมต้องมาตาม
พูดง่ายๆว่าพี่เนทกลับบ้านทุกวันนะคะบ้านตัวเองซื้อนะแต่โทรมาถามว่าเธอบ้านเลขที่เท่าไหร่ทุกวัน
อ้าวไม่เป็นไร จำไม่ได้อะบ้านเยอะเกินรวยซื้อไว้แบบเป็นร้อยร้อยหลังก็เป็นเรื่องธรรมดาระดับเสี่ยเนท
ก็จบงานนะครับนี่ก็มาทำเรื่องธนาคารเรียบร้อยแล้ว
ถ่าย
ก็กินข้าว
มาถ่ายไปถ่ายรูปที่อารีนา มากินข้าวแล้วก็ทำเรื่องที่ธนาคาร
วันหนึ่งหมดแล้ว
ใช่แล้วก็กลับไปต่อ
กลับจะติดต่อใช่กับต่อแล้วก็ติดต่อ
วันนี้รายการ Net Is Now The War Is On ก็ได้จบลงแล้วนะครับ โอเค
ฝากติดตามช่องยูทูบด้วยนะครับ
รายการอะไรนะไอที
Net Is Now The War Is On แล้วก็ปุ๊บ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 นี่มาแล้ว เป็นโอเคครับ